กนะคะทำมือเป็นแบบนี้นะคะกำปั้นแบบนี้นะคะแล้วใช้ส่วนนี้ของกำปั้นนะคะดันลากยกขึ้นแบบนี้นะคะใต้คางนะคะทำบริเวณใต้คางเนี่ยค่ะเขาจะช่วยเก็บกรอบหน้าเรานะคะใครที่มีเหนียงนะคะท่านี้สามารถช่วยลดเหนียงได้ค่ะสิบรอบค่ะแล้วหลังจากนั้นค่ะขยับขึ้นมาค่ะทำมือแบบนี้นะคะเอานิ้วโป้งสอดลงไปใต้คางนิ้วชี้วางไว้บริเวณนี้ค่ะ ใต้ริมฝีปากล่างแล้วรีดออกนะคะ step สองนะคะทำทั้งหมดสิบครั้งนะคะ step สองค่ะ พอครบสิบครั้งแล้วนะคะ ให้เราใช้บริเวณนี้ค่ะ มือเรานะคะลูดจากบริเวณนี้นะคะล่องแก้มนะคะล่องแก้มนะคะแล้วดันขึ้นนะคะล่องแก้มแล้วดันขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะทำทั้งหมดสิบรอบค่ะกดลงไปนะคะใช้นิ้วชี้เรานะคะกดลงไปที่แนวนี้ค่ะแนวร่องแก้มแบบนี้นะคะแล้วดันยกขึ้นนะคะดันยกขึ้นค่ะทำทีละข้างนะคะพี่โปรจิ๊บจะทำให้ดูทีละข้างก่อนนะคะเพื่อให้เห็นความแตกต่างเนาะซ้ายไปขวาตามสวัสดีค่ะสวัสดีน้องสาวค่ะ มีปัญหา บนใบหน้าจุดไหนถามพี่โปรจิ๊บมานะคะเดี๋ยวพี่โปรจิ๊บตอบนะคะ น้อง user นะคะอ่ะเสร็จแล้วขยับขึ้นมาจุดนี้ค่ะใต้ตานะคะผิวใต้ตาเป็นผิวที่บอบบางนะคะเวลาเราทาครีมนะคะให้เรารีดไปบริเวณนี้นะคะให้เราวางมือที่บริเวณนี้นะคะข้างจมูกนะคะข้างจมูก แล้วก็เว้นใต้ตาไว้นะคะให้ลงน้ำหนักไปที่บริเวณเบ้าโครงกระดูกตาระหว่างโหนกแก้มกับเบ้าโครงกระดูกตาแล้วดันขึ้นไปให้สุดเลยนะคะท่านี้จะช่วยกระชับถุงใต้ตานะคะสวัสดีจ้าสวัสดีน้องสาวจ้าสวัสดีค่ะสวัสดี มาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะ จะให้พี่สอนนวดจุดไหนบอกหรือว่าทำตามพี่ได้นะคะนี่นะเห็นไหมคะพี่เริ่มจากจุดนี้มาแล้วนะหน้าฝั่งนี้นะใครที่มีปัญหาถุงใต้ตาไม่กระชับนะคะให้ทำท่านี้ค่ะ กดลงไปที่บริเวณข้างข้างจมูกตรงนี้นะคะแล้วดันขึ้นไปให้สุดขมับเลยแบบนี้นะคะขอบคุณทุกการแชร์ด้วยนะคะถ้าเข้ามาแล้วก็ฝากแชร์เทคนิคดีๆไปบอกต่อเพื่อนๆกันนะคะวันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะเราก็มาดูแลผิวหน้าเรานะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะพี่โปรจิ๊บดันขึ้นไปแล้วนะคะ อ่าถุงใต้ตาเริ่มกระชับแล้วเสร็จแล้วค่ะเราจะทาบริเวณใต้ตาเพื่อเป็นการบำรุงนะคะคนที่ต้องการจะบำรุงนะคะให้หยิบ eye cream ขึ้นมานะคะหยิบ eye cream มาค่ะแล้วทาแตะลงไปที่บริเวณใต้ตาตรงนี้นะคะแล้วก็ทาที่บริเวณเปลือกตาบนด้วยนะคะให้เป็นการบำรุงนะคะบำรุงนะคะพี่ประจิ๊บก็จะใช้ตัวนี้ค่ะใช้มือเรานะคะดึงตึงนะคะแล้วก็กด จากหัวตากดลงไปเรื่อยๆนะคะกดลงไปนับห้าวิแล้วปล่อยนับห้าวิแล้วปล่อยจากหัวตาไปหางตานะคะได้ค่ะยินดีค่ะแชร์ได้เลยค่ะน้อง แชร์ส่งต่อไปบอกเพื่อนๆเรานะคะ วิธีการดูแลบำรุงผิวรอบดวงตานะคะ ทา eye cream ลงไปเสร็จปุ๊บให้กดไปที่บริเวณหัวตานะคะ ใต้หัวตาตรงนี้นะคะ ตรงต่อมน้ำตา ห้าวิแล้วคลายนะคะ ค่อยๆขยับมานะคะ ท่านี้เป็นท่ากดจุด กดจุดระบายของเสียนะคะ ที่บริเวณใต้ตา ซึ่งบางทีเราทำงานมาตาเราล้าอ่อนล้านะคะ หรือว่าเราจ้อง จ้องหน้าหน้าจอทีวี หรือว่าเราจ้องโทรศัพท์นานๆนะคะ มันจะมีความเมื่อยล้าอ่อนล้า เพราะฉะนั้นการกดจุดจะช่วยคลายนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ กดเสร็จแล้วก็ดึงตึงแบบนี้นะคะ เป็นการกระชับนะคะ ลดริ้วรอยนะคะ ดึงแค่บริเวณเบ้าโครงกระดูกตานะคะ ดึงบริเวณนี้นะคะ เบ้าโครงกระดูกตานะคะ แบบนี้ค่ะ อ่า พอดึงเบ้าโครงกระดูกตาขึ้นไปให้สุดขมับแบบนี้เลยนะคะ ดึงแบบนี้นะคะ ดึงให้สุดขมับค่ะ นี่ค่ะ ดึงไปเก็บไว้นะคะ ยกนะคะ ยกกระชับขึ้นไปที่บริเวณขมับ หลังจากนั้นค่ะ ให้เราทำมือแบบนี้ค่ะ เป็นการนวดลดตีนกานะคะ ท่านี้จะช่วยบริหารตีนกาค่ะ ใครที่มีตีนกา มีร่องตรงเนี้ย มีเส้นตรงเนี้ยยาวๆนะคะ ให้เราใช้วิธีการนวดแบบนี้ค่ะ พอนวดเสร็จปุ๊บนะคะ ให้เติม eye cream ไปอีกนะคะ เติม eye cream ไป เพราะว่ามันแห้งได้อย่าปล่อยให้หน้าแห้งนะคะ เวลาเราลงสกินแคร์หรือลง eye cream นะคะ ทาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำท่านี้นะคะ มันจะช่วย ลดตีนกาบริเวณนี้นะคะ ทำท่าปูไต่แบบนี้ค่ะ แล้วยืดออกนะคะ ทำทั้งหมดประมาณสามรอบถึงห้ารอบนะคะ ทุกคน แบบนี้ค่ะ แล้วก็ยืดดันออกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ยืดดันออกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่ะ